G, pig.
นี่ ต่อไป H sheep แกะ H sheep แกะ นี่ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
Sheep. S H E
อ๋อ E
E P.
P sheep
Sheep.
ต่อไปลูก G goat แพะ G goat แพะฟังนี่
Goat. G O A T.
Goat
Goat.
โอ้ต่อไปน้องวีด้า C cow วัว C cow วัวอยู่ไหน โอ้ โอ้
Cow. C O W. Cow.
โอ้เอาต่อไปลูกหน้าต่อไปน้องวีด้าเนี่ยตัวต่อไปอะไรลูกเปิดสิเอ้า H horse ม้า H horse ม้า ฟังนี่ตรงนี้ โอ้
Horse. H.